สาวงามคว้ารางวัลชนะเลิศเวทีการประกวดนางสาวไทยจังหวัดยะลาเป็นตัวแทนเข้าร่วมการประกวดนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกับ เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศเดือนมีนาคมนี้ครับ ที่ลานสานฝันอุทยานการเรียนรู้ยะลาประชาชนเดินทางมาร่วมชมให้กำลังใจผู้เข้าร่วมการประกวด ซึ่งการประกวดเริ่มด้วยการเปิดตัว สาม สาวงามผู้เข้าร่วมการประกวดเดินโชว์บนเวทีในชุดบานงโบราณครับ นอกจากนี้ยังมีการเดินแฟชั่นโชว์จากนายแบบนางแบบให้ได้ร่วมรับชมครับ
ส่วนผลการประกวดค่ะ ผู้ที่คว้ารางวัลชนะเลิศคือหมายเลขหนึ่งนางสาวสาธนพรสกุลวิสัย ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ คือหมายเลขสามนางสาวอามินอันสอนวารีค่ะ ส่วนรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ คือนางสาวจิตวดีจุนบุตร โดยมีนายยุศินจินตภากร รองนายกเทศมนตรีนครยะลา นางอภิญญาสุวรรณวัฒนธรรมจังหวัดยะลา และนายยงยุทธเติมต่อ ซี พี ที่ถือลิขสิทธิ์จัดการประกวดนางสาวไทยยะลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมมอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งการประกวดในปีนี้จะมีขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจังหวัดเจ้าภาพในการประกวดปีนี้คือจังหวัดพัทลุงครับ เป็นพื้นที่ทำกิจกรรมการเก็บตัวของผู้เข้าร่วมประกวดนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด มีนาคมนี้ และในรอบไฟนอลในค่ำคืนวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ หญิงงามหนึ่งเดียวแห่งปี ที่จะได้รับรางวัลมงกุฎเกียรติยศ เงินสด หนึ่งล้านบาท และรางวัลอีกมากมายทั้งนี้ถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างซอฟต์พาวเวอร์แก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ สร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจฐานรากและศักยภาพของประชาชนในจังหวัดยะลาอีกด้วยครับ